ล้างตารอพระเอกหนุ่มสุดฮ็อตเสนอตัวเป็นเจมส์บอนด์คนต่อไป เป็นนักแสดงชาวอังกฤษ เป็นที่รู้จักจากการรับบทเป็นสไปเดอร์แมนในจักรวาลภาพยนตร์ของมาเวลสำหรับโทมัส สแตนลีย์ ฮอลแลนด์หรือที่รู้จักกันคุ้นปากว่าทอม ฮอลแลนด์พระเอกหนุ่มวัยเพียง ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น ล่าสุดทอม ฮอลแลนด์ได้เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ที่เขานั้นเสนอตัวเป็นบทเจมส์บอนด์คนต่อไป โดยเขานั้นได้เผยว่าผมเคยประชุมเกี่ยวกับเรื่องนี้มาแล้วครับ หลังจากถ่ายทำหรืออาจจะระหว่างถ่ายทำสไปเดอร์แมนสอง ผมได้คุยกับโซนี่เพื่อเสนอตัวนำเสนอไอเดียสร้างหนังเจมส์บอนด์ฉบับวัยรุ่นที่ผมคิดขึ้นมาเอง มันเป็นเรื่องราวต้นกำเนิดของเจมส์บอนด์มันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ อาจจะไม่ค่อย work เป็นความฝันเฟื่องของเด็กวัยรุ่น เจ้าของลิขสิทธิ์ก็เลยดูจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ